ข่าวกิจกรรมผู้อายุยาวที่บวรราชธานีอโศกทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทียังคงมีความต่อเนื่องในการจัดกิจกรรมคงเส้นคงวาค่ะในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้ก็เช่นกันยังคงมีผู้สูงอายุในชุมชนมาร่วมกิจกรรมกันประมาณ ยี่สิบ กว่าคนค่ะผู้สูงอายุเวียนกันมาตามความสะดวกของแต่ละคนการบริการของทีมงานเป็นไปด้วยความเรียบง่ายกันเองอ่อนน้อมถ่อมตนในการบริการ คุณพ่อคุณแม่ที่มาร่วมกิจกรรมก็สะดวกอิสระได้ประโยชน์จากการฟังธรรมและการพบปะคนในวัยเดียวกันรวมถึงการให้ความรู้ด้านสุขภาพและการนำพาออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัยถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เป็นการแสดงออกของการกตัญญูต่อผู้สูงวัยในชุมชนอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนค่ะขออนุโมทนากับทีมงานทุกท่านที่เอาใจใส่ผู้สูงวัยในชุมชนค่ะ
สมปีข่าว ข่าวยกเรือเอี้ยมจุนสองลำขึ้นแท่นคานเรือ กว่าครึ่งปีหลังจากน้ำท่วมเรือเอี้ยมจุนสองลำก็ได้ย้ายมาอยู่บนบกเพื่อที่จะทำเป็นเรือนเรือที่พักอาศัย เนื่องจากพบปัญหาเรือเก่านั้นรั่วเสียหายมาก หากลอยน้ำก็ต้องเสียค่าบำรุงรักษาในการดูแล จำเป็นต้องหมั่นสูบน้ำออกจากเรือทุกวัน เพื่ออนุรักษ์เรือโบราณไว้ให้ลูกหลานศึกษาต่อไป วันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า ท่านสมณะด่วนดีสุชโวก็ประสานให้ห้างหุ้นส่วนจำกัดทอเจริญเคนอุบล นำเครนสี่เครื่องมายกเรือเอ็มจุนสองลำขึ้นวางบนแท่นปูนเป็นที่เรียบร้อย ข่าวโฮมแฮงเก็บมัน ชาวบวรราชธานีอโศก ช่วยกันโฮมแฮงเก็บมันเทศ เป็นมันเทศหลายสายพันธุ์ทั้งมันสีม่วงและมันส้มโอกินาวา ได้ผลผลิตที่ดี หัวดก ใหญ่ ต้องช่วยกันรีบเก็บก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝน เพราะไม่เช่นนั้นผลผลิตจะเสียหาย ข่าว ชาวบ้านราชร่วมบริจาคโลหิต เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก พี่น้องชาวชุมชนบ้านราชเดินทางไปร่วมบริจาคโลหิต ที่สำนักงานเทศบาล ตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยสภากาชาดไทย ได้นำหน่วยเคลื่อนที่มาเพื่อรอรับบริจาคเลือด นำทีมโดยอสมและพี่น้องชาวชุมชนร่วมบริจาค แบ่งปันโลหิตที่ดีให้กับผู้ป่วยได้รับประโยชน์ต่อไป โลหิตหนึ่งถุงช่วยคนได้มากกว่าสามชีวิต ข่าว ปุ๋ยไมยราบมาแล้ว เนื่องจากเป็นวัชพืชที่โตเร็ว มีหนามแหลมคม เข้าใกล้ก็อันตราย ท่านสมณะมือมั่นปุรณกโร และทีมงานร่วมพิจารณาเห็นควรว่าน่าจะนำมาใช้ประโยชน์ได้ จึงแปรรูปเป็นปุ๋ยพืชทันที เริ่มตัดต้นไมยราบยักษ์ที่ถนนข้าวเหนียวเป็นแห่งแรก ได้ปุ๋ยกองโต ข่าว นักเรียนสมสิกขามัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ช่วยตักผำ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ท่านสมณะเด่นตะวัน พานักเรียนสมสิกขาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ตักผำขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นบ่อผำแห่งใหม่ในบวรราชธานีอโศก เพื่อนำมาเป็นอาหารให้กับชาวชุมชน ผำหรือไข่น้ำเป็นหนึ่งในอาหารที่เป็นยา มีลักษณะรูปร่าง กลมๆเล็กๆ ประมาณ หนึ่งมิลลิเมตร สีเขียวไม่มีรากไม่มีใบ แต่มีคุณประโยชน์ทางโภชนาการมากมาย เจริญธรรมสำนึกดีครับ
นั่นก็คือข่าวจากบ้านราชเมืองเรือนะคะ เห็นภาพการเก็บมันหวานญี่ปุ่นแล้วสุดยอดมากเลย เวลาไปเก็บนะคะ มันหวานญี่ปุ่นที่บ้านราชก็จะหัวดกสุดๆ ปุณเคยไปเก็บมันหวานญี่ปุ่นไหมคะ
ไปไป
แล้วมันมีเยอะไหมลูก
มาเยอะ
เยอะมากไหมคะ
เยอะคนนี้
โอ้โห เยอะสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่ซอยกลางสันติอโศกนะคะ นี่เป็นร้านปิ่นโตมังสวิรัติก็มีอาหารมังสวิรัติที่หลากหลาย แม่ครัวก็ทำอาหารสดใหม่ทุกวันเลยนะคะ น่าทานทุกเมนูเลยล่ะค่ะ ตรงนี้เป็นร้านของพี่น้องแพทย์วิถีธรรมนะคะ ก็จะมีกิจกรรมพิเศษบ่อยๆนะคะ อย่างเช่นการขายสินค้าในราคา Boonniyom สี่ระดับ ไม่ว่าจะเป็นต่ำกว่าท้องตลาด เท่าทุนต่ำกว่าทุนแล้วก็แจกฟรีนะคะ ตอนนี้มาเจอป้าแขกพอดีเลยค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
ป้าแขกคะตลาดนี้เสาร์อาทิตย์จะมีความคึกคักยังไงบ้างคะ
เออเสาร์อาทิตย์นี่ก็เป็นตลาดของพี่น้องที่เอาผักมาขายเนาะ
ค่ะ
กสิกรรมโดยการคัดกรองของคณะกรรมการแล้วเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ก็ป้าแขกก็มาเป็นระยะในช่วงนี้นะคะเพราะหน้างานเยอะเนาะแต่วันนี้เป็นกิจกรรมที่ขออนุญาตทางกรรมการแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเล็กๆนะคะนี่ยังไม่ใหญ่ค่ะ
ค่ะ
พื้นที่เล็กๆนี่ก็คือทำกิจกรรม Boonniyom สี่ระดับ
เป็นยังไงคะ
นะคะ ก็คือขายต่ำกว่าท้องตลาดอยู่แล้วนะคะอย่างเนี้ยง่ายๆน้ำมันมะพร้าวเนี่ยค่ะสกัดเย็นเนี่ยปกติสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบท้องตลาดเราขายสามร้อยห้าสิบเท่าทุนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันนี้เก้าสิบ เก้าสิบแปดบาทแล้วก็เหลือเก้าสิบห้าบาทและสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้หน้าหน้าร้อนค่ะ
ค่ะ
อ่านี่นะคะเดี๋ยวจะให้เป็นของฝากตากล้องนะคะพระคุณหนูนะคะพี่เล็กอันที่แกะแล้วมีไหมไม่รู้นะคะอ่าอันนี้ที่อ่าไม่รู้อ่ามานี่เอาได้แล้วลูก
ลูกปูนคุณยายเอาให้คุณยายเอาขอบคุณ
อ่าอ่าสาธุรับอย่างเดียว อ่านะคะก็ประมาณนี้ค่ะมันมีความหลากหลายจากสินค้าจากทุกทั่วทุกภาคที่เรามีสวนป่าต่างๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงไหนมีอะไรเราก็ไปทำให้เศรษฐกิจในจังหวัดนั้นๆพอเป็นพอไปนะคะอย่างถุงย่ามทางเหนือเนี่ยเราก็มาจากทางภาคเหนือจังหวัดแพร่นะคะ
ค่ะ
ในชุมชนแม่คำแม่คำลือนะคะ
ค่ะ
ช่วยชาวบ้านที่เขาเย็บเนี่ย นั่นไปนะคะอันนี้ก็ทางญาติธรรมช่วยกันธัญพืชก็จากเครือข่ายของเราเนี่ยบริเวณรอบวัดนี้ทั้งหมดแหละค่ะไม่ได้ไปเอาจากที่อื่นเลย
ค่ะ
นะคะแล้วก็สิ่งจำเป็นในที่นี้ก็คือเรื่องของเครื่องครัวเนี่ยมองตอนแรกว่าเรียบง่ายก็เรียบง่ายนะคะแต่เอาก็จริงๆเนี่ยไอ้ที่ขายดีที่สุดคือกระมังกระมังใส่อาหารกระมังใส่อาหารนะคะสเตนเลสต่างๆเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่พี่น้องชอบมากนะคะโดยเฉพาะพี่น้องร้านค้าที่ขายข้าวแกงต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้มาเยอะอยู่ค่ะประมาณนี้ก็น้องลุน
ค่ะขอบคุณป้าแขกมากค่ะ
เออวันนี้ขอบคุณน้องลุนนะมาเป็นสีสันนะคะน้องลุนกลับได้นะคะแต่น้องปุณอยู่กับป้าแขกได้น้องปุณหันหันหน้าไปยิ้มให้ให้ให้ตากล้องก่อนลูกอ่ายิ้มก่อนนะคะยิ้มยิ้ม
ขอบคุณค่ะ <laughs>
bye bye ด้วย bye bye ด้วย bye bye อ่าน่าสวยมากได้ของเล่นแล้ว
ต่อไปนะคะก็มารับชมข่าวจากพี่น้องแพทย์วิถีธรรมนะคะ เกี่ยวกับการเลือกตัวแทนพรรคสัมมาธิปไตยทางภาคใต้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไปรับชมกันเลยไหมคะลูก
ไปทำกันเลย
ไปเลยค่ะ
สาธุแม่เก่งมากเก่งมากไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ข่าวกิจกรรมแพทย์วิถีธรรม ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสองข่าว ข่าวที่หนึ่ง ประชุมจัดตั้งสาขาภาคกลาง พรรคสัมมาธิปไตย และค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรม บวรสันติอโศก เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะกรรมการบริหารและสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตย รวมพลังจัดประชุมการจัดตั้งสาขาพรรคสัมมาธิปไตย สาขาภาคกลาง จังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นลำดับที่สามของพรรค ณ ลานทรายหน้าน้ำตก บวรสันติอโศก ซอยนวมินทร์ สี่สิบหก แขวงคลองกุ่ม เขตบึงกุ่ม จังหวัดกรุงเทพมหานคร ตามมาตรา สามสิบสาม ของพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่าภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่นายทะเบียนรับจดทะเบียนพรรคการเมือง ต้องดำเนินการ หนึ่ง ให้มีจำนวนสมาชิกไม่น้อยกว่า ห้าพัน คน และต้องเพิ่มจำนวนสมาชิกให้มีจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น คนภายใน สี่ ปี นับแต่วันที่นายทะเบียนรับจดทะเบียน ซึ่งณวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคสัมมาธิปไตยมียอดสมาชิกรวมเกิน ห้าพัน คนแล้ว คือ ห้าพันสามสิบเจ็ด ท่าน และ สอง จัดให้มีสาขาพรรคการเมืองในแต่ละภาคตามบัญชีรายชื่อภาคและจังหวัดที่คณะกรรมการกำหนดอย่างน้อยภาคละหนึ่งสาขา โดยสาขาพรรคการเมืองแต่ละสาขา ต้องมีสมาชิกที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบของสาขานั้นตั้งแต่ ห้าร้อย คนขึ้นไป ซึ่งสาขาภาคกลางจังหวัดกรุงเทพมหานครมียอดสมาชิกพรรคที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดกรุงเทพ รวมจำนวน หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ท่าน ซึ่งได้ทยอยมาลงทะเบียนเข้าร่วมการประชุมตั้งแต่เช้า รวมจำนวนสมาชิกเข้าร่วมการประชุมจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ท่าน ซึ่งชาวชุมชนและญาติธรรมบวรสันติอโศกร่วมบำเพ็ญด้วย ถือเป็นสาขาที่มีจำนวนสมาชิกมาร่วมประชุมจัดตั้งสาขาพรรค มากที่สุดมากกว่าจำนวนสมาชิกที่มาร่วมประชุมจัดตั้งสาขาภาคใต้และภาคเหนือ มีผู้สังเกตการณ์จากสมาชิกพรรคจังหวัดอื่นจำนวน เก้าสิบเก้า ท่าน และมีตัวแทน จากคณะกรรมการเลือกตั้งจังหวัดสองท่าน ร่วมสังเกตการณ์ การประชุมเริ่มเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โดยมีอาจารย์หมอเขียว ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน หัวหน้าพรรคสัมมาธิปไตย เป็นประธานเปิดการประชุม กล่าวถึงนโยบายและการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองของพรรคตามมาตรา ยี่สิบสาม วงเล็บ สอง ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ มีเลขาธิการพรรคและพิธีกรรับเชิญ เป็นผู้ดำเนินการประชุม ตามกำหนดวาระการประชุม คือ วาระการแต่งตั้งคณะกรรมการ สาขาพรรคสัมมาธิปไตยภาคกลาง จังหวัดกรุงเทพ สมาชิกพรรคได้ร่วมลงมติเป็นเอกฉันท์เลือกตั้งคณะกรรมการสาขาพรรคการเมืองตามตำแหน่งที่กำหนด ได้คณะกรรมการรวมจำนวน เก้า ท่าน และวาระกำหนดที่ตั้งสำนักงานสาขาพรรคสัมมาธิปไตยจังหวัดกรุงเทพมหานคร บ้านเลขที่ หกสิบเจ็ดทับสามสิบห้า ซอยนวมินทร์ สี่สิบหก แขวงคลองกุ่ม เขตบึงกุ่ม กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ การประชุมดำเนินไปด้วยความราบรื่น อาจารย์หมอเขียวได้กล่าวปิดการประชุมเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ด้วยการถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน และรับประทานอาหารกลางวัน พร้อมฟังสัมมนาการวิเคราะห์สถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบันการจัดตั้งคณะรัฐบาลไทย โดยอาจารย์หมอเขียวและทีมงานจิตอาสา สมาชิกพรรคสัมมาธิปไตย วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์หมอเขียวและจิตอาสาภาคกลาง สานพลังกันจัดค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรม หนึ่งวันณอาคารอเนกประสงค์ บวรสันติอโศก มีผู้ลงทะเบียนเข้ารับการอบรมทั้งประชาชนทั่วไปและญาติธรรมรวมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่าน จิตอาสาร่วมบำเพ็ญประมาณ ยี่สิบห้า ท่าน เริ่มกิจกรรม เจ็ดนาฬิกาด้วยการออกกำลังกายโยคะกายบริหาร กดจุดลมปราณ ฟังธรรมเทศก่อนฉัน จากท่านสมณะและสิกขมาศ อาจารย์หมอเขียว ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจนบรรยาย แก่นหลักการดูแลสุขภาพแพทย์วิถีธรรม เทคนิคการทำใจให้หายโรคเร็ว ด้วยการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ เพิ่มศีลลดกิเลส ลดทุกข์ใจในชีวิตประจำวัน สุขใจได้แม้ไม่ได้ดั่งใจ และชีวิตเรามีสิ่งที่จำเป็น หรือดีที่สุดในโลกเพียงห้าอย่างนี้ เท่านั้นคือ หนึ่ง พอกินพอใช้ สอง ร่างกายแข็งแรง สาม จิตใจดีงาม สี่ จิตใจเป็นสุข ห้า มีมิตรดี ถ้ามีทุกอย่างในโลกแต่เป็นทุกข์ เพราะไม่มีห้าอย่างนี้ จึงไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต จิตอาสาสาธิตเทคนิคการดูแลสุขภาพ ข้อ หนึ่งถึงเจ็ด แบบย่อ อาจารย์หมอเขียวตอบปัญหาสุขภาพก่อนปิดค่ายด้วยความประทับใจ จะเห็นได้ว่ากิจกรรมการจัดตั้งสาขาพรรคภาคกลางจังหวัดกรุงเทพมหานคร ในวันเสาร์และการจัดค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมหนึ่งวัน วันอาทิตย์ทำให้บวรสันติอโศกกลับมามีชีวิตชีวาคึกคักด้วยญาติธรรมและสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตยมาร่วมกิจกรรมในวันหยุดสุดสัปดาห์ ได้มาร่วมกันละบาปบำเพ็ญกุศลเพิ่มพูนใจไร้กังวลไปเป็นลำดับลำดับตามเหตุปัจจัยของแต่ละท่านอย่างเบิกบาน ข่าวที่สอง ประชุมเลือกตัวแทนพรรคสัมมาธิปไตย จังหวัดสุราษฎร์ธานีและสงขลา พร้อมจัดค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมภาคใต้ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะกรรมการพรรคสัมมาธิปไตยภาคใต้ ได้จัดการประชุมเลือกตัวแทนพรรคสัมมาธิปไตย ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี ณ บ้านเลขที่ สี่สิบสามทับสิบแปด หมู่ หก ถนนชนเกษม ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี สมาชิกพรรคจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีความยินดีในการเสียสละช่วยเหลือเกื้อกูลประชาชนอย่างแท้จริง สมาชิกจึงได้ลงมติและแต่งตั้งให้มีตัวแทนเพื่อดำเนินกิจกรรมทางการเมืองพรรคสัมมาธิปไตยจำนวน ห้า ท่าน ตามมาตรา สามสิบห้า ว่าเขตเลือกตั้งในจังหวัดใดที่ไม่ได้เป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ หรือสาขาพรรคการเมือง ถ้าพรรคการเมืองนั้นมีสมาชิกซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเลือกตั้งในจังหวัดนั้นเกินจำนวนหนึ่งร้อยคนให้พรรคการเมืองนั้นแต่งตั้งสมาชิกซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเลือกตั้งในจังหวัดนั้น ซึ่งมาจากการเลือกของสมาชิกดังกล่าวเป็นตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดเพื่อดำเนินกิจกรรมของพรรคการเมืองในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบนั้น และวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้จัดการประชุมเลือกตัวแทนพรรคสัมมาธิปไตยประจำจังหวัดสงขลา ณ วัดวังปริง เลขที่หนึ่งหมู่สอง ตำบลเขามีเกียรติ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา สมาชิกจังหวัดสงขลาได้แต่งตั้งตัวแทนพรรคจังหวัดสงขลาจำนวนสามท่าน มีที่ทำการตัวแทนจังหวัดสงขลา ณ บ้านเลขที่ สิบสามทับสอง หมู่สอง ตำบลเขามีเกียรติ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา และในระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์หมอเขียวและจิตอาสาภาคใต้ สานพลังจัดค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรม ณ วัดวังปริง ตำบลเขามีเกียรติ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา แบบไปกลับสามวัน แต่มีผู้ลงทะเบียนจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาเข้าค่ายแบบพักค้าง พอสมควร รวมผู้ลงทะเบียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้า ท่าน มีคุณครูหนึ่งท่าน และเด็กนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสี่ คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ให้ความสนใจมาร่วมเรียนรู้การอบรมในค่ายและ การทำและรับประทานอาหารปรับสมดุลด้วย จิตอาสาร่วมบำเพ็ญจำนวน สี่สิบเจ็ด ท่าน ความประทับใจจากผู้ร่วมเข้าค่ายชาวมุสลิม สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านหนึ่งซึ่งป่วยเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ได้ใช้หลักการแพทย์วิถีธรรมยา เก้า เม็ด ในการดูแลและรักษาอาการเจ็บป่วย ติดตามผ่านทางช่องสื่อ YouTube หมอเขียวทีวี และลิงก์ออนไลน์ต่างๆ ที่เพื่อนส่งมาให้ ปัจจุบันอาการหายป่วยดีแล้ว ตรวจไม่พบเชื้อมะเร็ง ได้มีโอกาสมาเข้าค่ายครั้งนี้ เพื่อมาขอบพระคุณอาจารย์หมอเขียว กิจกรรมปิดค่ายโดยรับฟังธรรมะก่อนนอนจาก คณะท่านสมณะจากพุทธสารทะเลธรรม เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกทุกท่านค่ะ
งานการเมืองสำหรับพี่น้องชาวอโศกก็คืองานรับใช้สังคมค่ะ สิ่งที่เราทำอยู่เป็นวิถีชีวิตของเราในทุกวันนี้ก็คือการสร้างอาหารไร้สารพิษ และการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้พี่น้องประชาชนสามารถพึ่งตนเองได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างอาหาร หรือว่าการพึ่งตนเองด้านสุขภาพนะคะ เราก็ทำเป็นปกติของเราและก็จะทำมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการบอกเล่าข่าวอโศกแล้วนะคะ ทีมงานบอกเล่าข่าวอโศกทุกคน แม่รุนและน้องปุณขอลาไปก่อน เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ
นะคะ
ขอให้ทุกท่าน
ขอให้ทุกท่าน
มีความสุข
มีความสุข
มีสุขภาพ
มีสุขภาพ
แข็งแรง
แข็งแรง
มากๆค่ะ
อาค่ะ
ลาไปก่อนนะคะ
ลาไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่
ไปกันใหม่
บ๊ายบาย คิดถึงนะคะ
คิดถึงนะคะ บ๊ายบาย